คุณผู้ชมครับคู่เลิฟยังติดอกติดใจติดแงกกับการชมธรรมชาติกลางเมืองแม่ก็ใครจะเชื่อล่ะครับว่าจังหวัดฉะเชิงเทราที่อยู่ใกล้เมืองกรุงขนาดนี้เนี่ยนะครับแม่จะมีพื้นที่แบบนี้ด้วยว่าไหมที่นี่นะครับเขาไม่ได้มีแค่เพียงที่พักอย่างเดียวนะคุณผู้ชม เพราะว่าคู่เลิฟมาก็ต้องมี activity กิจกรรม <laughs> ให้เราได้ค้นหากันอีกเนี่ยเพียบเลยทีเดียวตามคู่เลิฟมาครับเดี๋ยวสองคนนี้เขาจะพาคุณผู้ชมไปพักผ่อนกับบ้านน้อยกลางป่าใหญ่ว้าว
อันนี้ลำธารดั้งเดิม
เป็นบึงน้ำเก่าครับเราก็ไปกักมันไว้ใช้ตรงปลายสุดที่ของเรา
แต่จริงๆนะอีกกิจกรรมหนึ่งพี่บ๊อบบี้ที่น่าให้คุณผู้ชมทำขี่จักรยาน
คือ
ปั่นจักรยาน ใช่
mountain bike หน่อยนะ
นี่ตรงนี้นะขี่ทางเนี้ยแล้วทำเป็นทางจักรยานเข้าชุมชน
ใช่ใช่ ครับ เราไปชมชุมชนไปใช่ครับ
ค่อยๆใช่ใช่
เออก็ดีนะ
น่าสนใจน่าสนใจ
สุดยอดเลยโอ้
โอ สมองทำงานเลยนะวันนี้
ไอ้กำลังนึกถึงขี่จักรยานไงบ๊อบบี้ล้อเล็กที่เรามีก็น่ารักดีนะเด็กๆน่าจะชอบ
ครับ
แล้วก็นี่เป็นที่พักคุณผู้ชมเอาแบบว่ากลางป่าใหญ่เลยนะที่พักแบบธรรมชาติเลยไปดูกันแต่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะอยู่แบบธรรมชาติจริงๆนี่เห็นไหมเอามะพร้าวมาปลูกมาห้อยเป็นมาตกแต่งได้ด้วยอ๋อน่ารักป่ะพี่อันนี้เป็นที่นั่งเล่นกินกาแฟชิลๆ
ธรรมชาติ คล้ายๆ tree house เลยอ่ะ
ใช่
ที่พักของเราก็จะทำกันกับลูกน้องนะครับผมก็
ค่ะ ทำ
ครับ
ออกแบบไปตามความรู้สึกที่มีวัสดุอุปกรณ์ที่มี
กันเอง เขาเรียกสถาปนิก
ใช่ใช่
นึกแบบไหนทำแบบนั้นใช่ไหม
ก็
เดี๋ยวโรแมนติกตัวนี้เลยนี่ อย่าคิดอะไร
เพลิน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 
ใครเครียดเรื่องชีวิตอะไรแบบนี้
ก็มานั่งพักปล่อยชิล
ใช่
ถ้ามันมืดกว่านี้หน่อยพี่เจริญอากาศจะเย็นขึ้นนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ขนาดเรานั่งอยู่ตรงเนี้ยคุณผู้ชมลมนี่รับลมเลยนะหลังใหญ่มากันเป็นครอบครัวได้เลยบ๊อบบี้
ครับ
นอนได้ไปกี่คน
ห้องนี้นอนได้สองห้องนั้นนอนได้อีกสองแล้วก็
ด้านนอกปูเสือ
ด้านนอกปูเสือปูอะไรได้
พี่เจริญน้องว่าอันนี้ได้อีกหนึ่งนะ
ใช่ไหมเสริมได้ใช่ไหมครับ
ใช่แบบปูเสริมขึ้นมาไม่มีทีวี
ครับ
เห็นว่าไม่มีทีวี
ไม่มีทีวีไม่มีตู้เย็นแต่ที่นี่มีหม้อกาแฟให้เพราะอะไรรู้ไหมเวลาบรรยากาศมันดีๆมันทำให้เรานึกถึงกาแฟหอมๆนั่งจิบกาแฟกันนะบ๊อบบี้นะ
ประสบการณ์เขาเยอะ
แนะนำนิดนึงคุณผู้ชมถือขนมคุกกี้มานิดนึง
เรื่องแบบนี้ประสบการณ์เขาเยอะ
บ๊อบบี้ดูอีกห้องไป
อันนี้ยูน่าจะชอบห้องนี้บอกว่าเพราะว่ามีสองเตียง
ทำไมอ่ะ อ๋อ
มีสองเตียงไว้สำหรับ แยกกันนอนเพื่อ
หนูชอบเพราะว่าอีกคนหนึ่งกรน
บางคน อยากจะนอน
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้อยู่ห่างกันนิดนึง
อีกคนหนึ่งขยับเยอะ
รับลมดีมากคุณผู้ชมกลางคืนนะบรรยากาศจะเลิศ
เย็น เย็น
เย็นนะ
เลยอ่ะ
ครับเย็นครับกลางคืนเย็น
เย็น
คุณผู้ชมครับที่พักกลางธรรมชาติอย่างแท้จริงเลยอ่ะถ้าได้มานะโอ้โหจะสัมผัสได้ถึงความสุขสงบเคล้าเสียงธรรมชาติโอ้โหคุณผู้ชมมาเหอะนะขอร้องเดี๋ยวรถไปรับราคาที่พักเท่าไหร่เหรอ500 บาทพร้อมอาหาร3 มื้อโอ้ถูกมากเรียกได้ว่ามาแล้วไม่ต้องออกไปไหนเลยครับแม้ถ้าใครอยากจะมาจัดปาร์ตี้เล็กๆร้องรำทำครัวกันเอง ตามสบายแต่ถ้าใครอยากจะฟังดนตรีเขาเสียงเพลงอันเหรอก็ตามคู่เลิฟมาเลย
หลังจากที่เราดูต้นไม้ที่มันดูมันเต็มมันอิ่มเอมใจและเขียวเป็นโอเอซิสละ
เดี๋ยวเราไปดูห้องสตูดิโอ
เป็นความฝันของพี่เจริญว่าจริงๆเนี่ยเราต้องอยู่แบบมีความสุขมีฝันฝันพี่เจริญคือดนตรีเลย
ดนตรีนี่ก็เป็นสิ่งที่อยู่ในใจมาตั้งแต่เด็กๆฮะเราไม่มีโอกาสได้ทำครับ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อถึงเวลาที่เราสร้างครอบครัวสร้างอาชีพรวมอยู่ได้แล้วก็อยากจะทำสิ่งที่ฝันลึกๆเอาไว้ก็คือดนตรีครับ
เรียนเองเหรอ
พี่จะเล่นเป็นอยู่แล้วแล้วแต่งเพลงล่ะ
ฝึกหัดด้วยตัวเองครับ แต่งเองฮะแต่งด้วยตัวเอง
ก็เขียนโจากหัวใจอะจากหัวใจจากความรู้สึกเลย
ครับแต่งจากความรู้สึกจากความรู้สึกครับ
คุณผู้ชมขาทุกวันนี้นะครับพี่เจริญได้ทำตามความฝันเนี่ยสำเร็จแล้วล่ะครับชัยโย นอกจากจะมีห้องซ้อมเล็กๆเป็นของตัวเองแล้วนะครับกระจุ๋มกระจิ๋มน่ารักแกก็ยังแต่งเพลงทำอัลบั้มด้วยโอ้โหพี่ขาสุดยอดผลงานตอนนี้มีทั้งหมด3อัลบั้มแล้วครับร้องเองเล่นเองแต่งเองครบถ้วน
เห็นบอกว่ามี Music Fest ด้วยนะ
เชิญครับเชิญครับ ใช่ครับ
ทุกเดือนอะไรพี่เจริญขา
เดือนพฤศจิกายนนะครับปลายปลายเดือนซึ่งที่นี่ก็น้ำก็จะเต็มสระแล้วก็ความชุ่มชื่นก็จะเต็มที่แล้วลมหนาวกำลังโชยมาครับก็บรรยากาศกำลังดีนะครับ
กำลังอิ่มเลย อ๋อก็ Music Fest เลย
ครับผม
ตั้งชื่อ Music Festival อะไรตั้ง
นอนฟังเรื่องเล่าเคล้าเสียงเพลงบุปผาชนฮะก็เราก็หมายความว่าเป็นพวก
อ๋อ
ที่ชอบอิสระชอบมีชีวิตท่องเที่ยวอะไรก็นัดมารวมกันนะครับ
มารวมกัน
เพลงเพื่อชีวิตเนี่ย
ประมาณว่าเพื่อชีวิตบ้างเพลงสากลบ้าง
ทุกๆเดือนพฤศจิกายน
พฤศจิกาอยู่ปลายเดือน
กำลังเข้าธันวาเลยโอ้โหอากาศกำลัง
ครับครับกำลังหนาว
แต่
ดี
ดีครับ
เย็น
คุณผู้ชมครับที่นี่นะจุดนี้จะมีการจัดเทศกาลดนตรีทุกเดือนพฤศจิกายนของทุกปีนะครับประมาณช่วงปลายปีจำเอาไว้นะครับกาปฏิทินด่วนจีส่วนจะเป็นวันไหนก็ต้องติดตามดูเข้าไปใน Facebook ชื่อนี้เลยนะนอนฟังเรื่องเล่าเคล้าเสียงเพลงบุปผาชน <laughs> บอกเลยว่าบรรยากาศดีๆเคล้าเสียงดนตรีแบบนี้คุณผู้ชมลองมาสักครั้งแล้วจะฟินไม่ใช่น้อย
อันนี้มันคือแค่แบบ sound studio เลยนะนี่วงชื่ออะไรวงของ
ตอนนี้ก็เป็นวงเฉพาะกิจนะฮะก็เพิ่งรวมตัวกันก็ชื่อวงบุปผาชนนะครับ
ปกติคุณจะรับงานถ้าจะไปให้ร้องเพลง
ส่วนใหญ่ก็เราก็จะรับงานทั่วไปฮะถ้ามีคนจ้างเราก็เอาเงิน
ต้องเป็นแบบนี้แหละ
แต่ถ้าไม่มีตังค์ให้เล่นฟรีเราก็ไปนะฮะ
อาสาอาสาอาสา
ครับผมเป็นงานอาสาทั่วไปซึ่งเราก็คิดว่าทำอะไรให้กับสังคมบ้างถ้ามีโอกาสนะครับวันนี้เราก็มีเพลงที่จะมอบให้กับคู่เลิฟตะลอนทัวร์นะครับเป็นเพลงชื่อว่าพันดอกไม้นะครับสำหรับมนุษย์ที่ชอบอิสระเสรี ฉันจะเป็นมนุษย์พันดอกไม้ ที่มีหัวใจใฝ่ฝันถึงสิ่งสวยงามอยากจะหนีจากสังคมเลวทรามแต่อยากจะถามว่าขอรับฉันทำไม โอ้ คุณก็เป็นมนุษย์พันดอกไม้ ถ้ามีน้ำใจมิตรภาพแบ่งปัน เกิดมาแม้ไม่เท่าเทียมกันแต่ความฝันเป็นของทุกคน ผมยาวเสื้อผ้ามากมายสีสันกางเกงยีนพกผ้าสีชมพู สายสร้อยลูกปัดเรียงร้อยยิ่งน่าดู แททูเรดล็อกกันพองาม มีชีวิตก็ต้องเรียนรู้ศิลปะ อิสระเสรียิ่งลงลายท้องทุ่งป่าเขาชายทะเลเราชอบไป หอมกลิ่นดอกไม้ยามสายลมพัดโชย
ผู้ชมเจ้าขามาที่นี่นะแม่มันเจริญอกเจริญใจจริงๆทั้งธรรมชาติและเสียงเพลง <laughs> นอกจากจะมาพักที่นี่แล้วอีกหนึ่งที่นะแนะนำเลยก็คือการพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับพี่เจริญคือมาแล้วอย่ามานอนหลับฟังเพลงอย่างเดียวนะครับต้องมาคุยกับพี่เจริญด้วยเพราะว่าเรื่องราวชีวิตและความอดทนของพี่เขาเนี่ยนะครับแหมถึงขั้นมีคนเอาไปเขียนเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กเป็นหนังสือในชื่อบุปผาชนคนสุดท้ายแล้วโอ้โห มาเหอะครับแล้วจะได้ฟังข้อคิดดีๆจากคุณพี่เขาอย่างแน่นอน
คู่เลิฟตะลอนทัวร์
คุณผู้ชมครับคู่เลิฟยังติดอกติดใจติดแงกกับการชมธรรมชาติกลางเมืองแม่ก็ใครจะเชื่อล่ะครับว่าจังหวัดฉะเชิงเทราที่อยู่ใกล้เมืองกรุงขนาดนี้เนี่ยนะครับแม่จะมีพื้นที่แบบนี้ด้วยว่าไหมที่นี่นะครับเขาไม่ได้มีแค่เพียงที่พักอย่างเดียวนะคุณผู้ชม เพราะว่าคู่เลิฟมาก็ต้องมี activity กิจกรรม <laughs> ให้เราได้ค้นหากันอีกเนี่ยเพียบเลยทีเดียวตามคู่เลิฟมาครับเดี๋ยวสองคนนี้เขาจะพาคุณผู้ชมไปพักผ่อนกับบ้านน้อยกลางป่าใหญ่ว้าว
อันนี้ลำทางดั้งเดิม
เป็นบึงน้ำเก่าครับเราก็ไปกักมันไว้ใช้ตรงปลายสุดที่ของเรา
แต่จริงๆนะอีกกิจกรรมหนึ่งพี่บ๊อบบี้ที่น่าให้คุณผู้ชมทำขี่จักรยาน
คือ
ปั่นจักรยาน ใช่
mountain bike หน่อยนะ
นี่ตรงนี้นะขี่ทางเนี้ยแล้วทำเป็นทางจักรยานเข้าชุมชน
ใช่ใช่ ครับ เราไปชมชุมชนไปใช่ครับ
ค่อยๆใช่ใช่
ก็ดีนะ
น่าสนใจน่าสนใจ
สุดยอดเลยโอ้
โอ สมองทำงานเลยนะวันนี้
ไอ้กำลังนึกถึงขี่จักรยานไงบ๊อบบี้ล้อเล็กที่เรามีก็น่ารักดีนะเด็กๆน่าจะชอบ
ครับ
แล้วก็นี่เป็นที่พักคุณผู้ชม เอาแบบว่ากลางป่าใหญ่เลยนะ ที่พักแบบธรรมชาติเลย ไปดูกัน แต่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะ อยู่แบบธรรมชาติจริง
อยู่ในใจมาตั้งแต่เด็กๆเราไม่มีโอกาสได้ทำนะครับ
ๆค่ะ ค่ะ
เมื่อถึงเวลาที่เราสร้างครอบครัวสร้างอาชีพเราอยู่ได้แล้วก็อยากจะทำสิ่งที่ฝันลึกๆเอาไว้ก็คือดนตรีครับ
เรียนเองเหรอ
พี่จะเล่นเป็นอยู่แล้วแล้วแต่งเพลงล่ะ
ฝึกหัดด้วยตัวเองครับ แต่งเองฮะแต่งด้วยตัวเอง
ก็เขียนบนจากหัวใจอะจากหัวใจจากความรู้สึกเลย
ครับแต่งจากความรู้สึกจากความรู้สึกครับ
คุณผู้ชมขาทุกวันนี้นะครับพี่เจริญได้ทำตามความฝันเนี่ยสำเร็จแล้วล่ะครับชัยโย นอกจากจะมีห้องซ้อมเล็กๆเป็นของตัวเองแล้วนะครับกระจุ๋มกระจิ๋มน่ารักแกก็ยังแต่งเพลงทำอัลบั้มด้วยโอ้โหพี่ขาสุดยอดผลงานตอนนี้มีทั้งหมด3อัลบั้มแล้วครับร้องเองเล่นเองแต่งเองครบถ้วน
เห็นบอกว่ามี Music Fest ด้วยนะ
เชิญครับเชิญครับ ใช่ครับ
ทุกเดือนอะไรพี่เจริญขา
เดือนพฤศจิกายนนะครับปลายเดือนซึ่งที่นี่ก็น้ำก็จะเต็มสระแล้วก็ความชุ่มชื่นก็จะเต็มที่แล้วลมหนาวกำลังโชยมาครับก็บรรยากาศกำลังดีนะครับ
กำลังอิ่มเลย อ๋อก็ Music Fest เลย
ครับผม
ตั้งชื่อ Music Festival อะไรตั้ง
นอนฟังเรื่องเล่าเคล้าเสียงเพลงบุปผาชนฮะก็เราก็หมายความว่าเป็นพวก
อ๋อ
ที่ชอบอิสระชอบมีชีวิตท่องเที่ยวอะไรก็นัดมารวมกันนะครับ
มารวมกัน
เพลงเพื่อชีวิตเนี่ย
ประมาณว่าเพื่อชีวิตบ้างเพลงสากลบ้าง
ทุกๆเดือนพฤศจิกายน
พฤศจิกายนปลายเดือน
กำลังเข้าธันวาเลยโอ้โหอากาศกำลัง
ครับครับกำลังหนาวดีครับ
แต่มัน เย็น
คุณผู้ชมครับที่นี่นะจุดนี้จะมีการ
นี่เห็นไหมเอามะพร้าวมาปลูกมาห้อยเป็นมาตกแต่งได้ด้วยอ๋อน่ารักป่ะพี่อันนี้เป็นที่นั่งเล่นกินกาแฟชิลๆ
ธรรมชาติ คล้ายๆ tree house เลยอ่ะ
ใช่
ที่พักของเราก็จะทำกันกับลูกน้องนะครับผมก็
ค่ะ ทำ
ครับ
ออกแบบไปตามความรู้สึกที่มีวัสดุอุปกรณ์ที่มี
กันเอง เขาเรียกสถาปนิก
ใช่ใช่
นึกแบบไหนมันทำแบบนั้นใช่ไหม
ก็
เดี๋ยวโรแมนติกตัวนี้เลยนี่
นี่
อย่าคิดอะไร
เพลิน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 
ใครเครียดเรื่องชีวิตอะไรแบบนี้
ก็มานั่งพักปล่อยชิล
ใช่
ถ้ามันมืดกว่านี้หน่อยพี่เจริญอากาศจะเย็นขึ้นนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ขนาดเรานั่งอยู่ตรงเนี้ยคุณผู้ชมลมนี่รับลมเลยนะหลังใหญ่มากันเป็นครอบครัวได้เลยป่ะพี่
ครับ
นอนได้ไปกี่คน
ห้องนี้นอนได้สองห้องนั้นนอนได้อีกสองแล้วก็
แต่นอกปูเสือ
ด้านนอกปูเสื่อปูอะไรได้
พี่เจริญน้องว่าอันนี้ได้อีกหนึ่งนะ
ได้ไหมเสริมได้ใช่ไหมครับ
<laughs>
ใช่แบบปูเสริมขึ้นมาไม่มีทีวี
ครับ
เห็นว่าไม่มีทีวี
ไม่มีทีวีไม่มีตู้เย็นแต่ที่นี่มีหม้อกาแฟให้เพราะอะไรรู้ไหมเวลาบรรยากาศมันดีๆมันทำให้เรานึกถึงกาแฟหอมๆนั่งจิบกาแฟกันนะพ่อพี่นะ
<laughs> ประสบการณ์เขาเยอะ
แนะนำนิดนึงคุณผู้ชมถือขนมคุกกี้มานิดนึง
เรื่องแบบนี้ประสบการณ์เขาเยอะ
พ่อพี่ดูอีกห้องไป
อันนี้ยูน่าจะชอบห้องนี้บอกว่าเพราะว่ามีสองเตียง
ทำไมอ่ะ อ๋อ
มีสองเตียงไว้สำหรับ แยกกันนอนเพื่อ
หนูชอบเพราะว่าอีกคนหนึ่งกรน
บางคน อยากจะนอน
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้อยู่ห่างกันนิดนึง
อีกคนหนึ่งขยับเยอะ
<laughs> รับลมดีมากคุณผู้ชมกลางคืนนะบรรยากาศจะเลิศ
เย็น เย็น
เย็นนะ
เลยอ่ะ
ครับเย็นครับเมื่อคืนเย็น
เย็น
คุณผู้ชมครับที่พักกลางธรรมชาติอย่างแท้จริงเลยอ่ะถ้าได้มานะโอ้โหจะสัมผัสได้ถึงความสุขสงบเคล้าเสียงธรรมชาติโอ้โหคุณผู้ชมมาเหอะนะขอร้องเดี๋ยวรถไปรับราคาที่พักเท่าไหร่เหรอ500 บาทพร้อมอาหาร3มื้อโอ้ถูกมากเรียกได้ว่ามาแล้วไม่ต้องออกไปไหนเลยครับแม้ถ้าใครอยากจะมาจัดปาร์ตี้เล็กๆร้องรำทำครัวกันเอง <laughs> ตามสบายแต่ถ้าใครอยากจะฟังดนตรีเขาเสียงเพลงอันเหรอก็ตามคู่เลิฟมาเลย
หลังจากที่เราดูต้นไม้ที่มันดูมันเต็มมันอิ่มเอมใจและเขียวเป็นโอเอซิสละ
เดี๋ยวเราไปดูห้องสตูดิโอ
เป็นความฝันของพี่เจริญว่าจริงๆเนี่ยเราต้องอยู่แบบมีความสุขมีฝันฝันพี่เจริญคือดนตรีเลย
ดนตรีนี่ก็เป็นสิ่งที่
จัดเทศกาลดนตรีทุกเดือนพฤศจิกายนของทุกปีนะครับประมาณช่วงปลายปีจำเอาไว้นะครับกาปฏิทินด่วนจีส่วนจะเป็นวันไหนก็ต้องติดตามดูเข้าไปใน Facebook ชื่อนี้เลยนะนอนฟังเรื่องเล่าเคล้าเสียงเพลงบุปผาชน <laughs> บอกเลยว่าบรรยากาศดีๆเคล้าเสียงดนตรีแบบนี้คุณผู้ชมลองมาสักครั้งแล้วจะฟินไม่ใช่น้อย
อันนี้เป็นคล้ายๆแบบ sound studio เลยนะนี่วงชื่ออะไรวงของ
ตอนนี้ก็เป็นวงเฉพาะกิจนะฮะก็เพิ่งรวมตัวกันก็ชื่อวงบุปผาชนนะครับ
ปกติคุณจะรับงานถ้าจะไปให้ร้องเพลง
ส่วนใหญ่ก็เราก็จะรับงานทั่วไปฮะถ้ามีคนจ้างเราก็เอาเงิน
ต้องเป็นแบบนี้แหละ
แต่ถ้าไม่มีตังค์ให้เล่นฟรีเราก็ไปนะฮะ
อาสา
ครับผมเป็นงานอาสาทั่วไปซึ่งเราก็คิดว่าทำอะไรให้กับสังคมบ้างถ้ามีโอกาสนะครับวันนี้เราก็มีเพลงที่จะมอบให้กับคู่เลิฟตะลอนทัวร์นะครับเป็นเพลงชื่อว่าพันดอกไม้นะครับสำหรับมนุษย์ที่ชอบอิสระเสรี